บาดนี้มาฟังนิทานเรื่องหลวงพ่อหัวใส หลวงพ่อกับเณรน้อยล่ะกับจัวน้อยนั่นล่ะ มื้อนั้นแม่ออกกับมนต์หลวงพ่อมาสันเข้านาแล้วบาดนี้ นาก็ไกลแน่อยู่ดิ หลวงพ่อกับเณรน้อยก็ย่างข้ามทุ่ง ทางไกลจนเณรน้อยเซาแงบแงบ
ใกล้สิฮอดแล้วบ่หลวงพ่อว่าซั่น
ใกล้แล้วน้อยว่าซั่น เณรน้อยเมื่อยเนาะ เซาเมื่อยจะเข้าก่อนว่าซั่น จังย่างต่อซั่น
ข้าแต่เซาเมื่อยอยู่นี่ กายเพลก่อนบ่ได้สันเด้อหลวงพ่อปะ
ว่าซั่น เณรน้อยจับคันยูได้ย่างออกก่อนหลวงพ่อไหว้ว่าซั่นเอามาน้อยมาน้อยว่าซั่น เอาคันยูมาโอ้ย
ญาติได้ญาติเอาหลวงพ่อว่าซั่น
เณรน้อยว่าห่วยมันบ่แม่นยามเล่นเด้น้อยมันบ่แม่นฮ้อนเด้นี่มาเอามาว่าซั่น สิไปหยังทั้งพุ่นอยู่นี่อู้ เอามาน้อยมาเพิ่นหานี่แม่ว่าซั่น เพียไปทางเพีย บ่ฮู้จักทางอะทำท่าคือ มาฮอดนาแม่ออกแล้วบาดนี้พวกพ่อออกแม่ออกก็เตรียมท่าใกล้สิเพลพอดีแล้วล่ะ โอ้หลวงพ่อมาแล้วบาดนี้ว่าซั่นเอามนต์มนต์มนต์ขาน้อยมนต์มนต์ว่าซั่น พ่อออกลงไปมนต์หลวงพ่อโอ้
จัวน้อยก็มาตัวนี้แม่ย่างเก่งแท้ว่าว่าซั่นเมื่อยบ่น้อยว่าซั่น เฮ้ยซ้ำซิมนั่นล่ะพ่อออก
คุยหลายน้อยท่านหลวงพ่อว่าเณรน้อยคุยต่อเสย
คันพ่อข้าเข้าหลวงพ่อนี่มาฮอดแต่ดนแล้วเด้เนี่ยพ่อออก
หลวงพ่อขึ้นเถียงมากอะ
มนต์ขาน้อยหลวงพ่อ
ท่านพวกแม่ออกนั่งอยู่เทิงเถียงท่าแล้วก็มี หลวงพ่อกับเณรน้อยก็ขึ้นเถียงมานั่งพวกพ่อออกแม่ออกก็โอ้ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเบิดเนาะหลวงพ่อก็เดยว่าซั่นไกลเติบอยู่ตลอดหน้าก็เดยว่าซั่น เอาหาหม่องนั่ง นั่งไม่น้อยยืนหยังกระดอกกระเดียด
สินั่งอยู่นี่ล่ะหลวงพ่อ
ชื่อว่าหลวงพ่อกับเณรน้อยบ่เข้าแก็บกันเนาะตะนั่งลงเรียบร้อยพวกแม่ออกก็ถาม
เป็นจังไดหลวงพ่อไกลบ่นาน่ะ
เบิดซาด
คือสิฮ้อนเนาะ
เออฮ้อนแปะตายแม่ออก
ฮ้อนไสเนาะหลวงพ่อกั้งคันยูอยู่
ท่านเณรน้อยว่าหลวงพ่อถืกเณรน้อยเบรกหน้าเฮ็ดบึ้งตึงอยู่บ้าน พวกไทบ้านก็เลยเว้าเรื่องอื่นไปแล้วถามข่าวถามข่าว โอ้ยคันมันแห้งมันแล้งไปนี่มันสิได้กินบ่ล่ะข้าวพ่อออก ย่านบ่คือพู้นแล้วหลวงพ่อเอ้ยว่าซั่นหลวงพ่อออกก็เลยเอ้าก็สร้างมันเถอะ
นาข้าน้อยแห้งๆเด้อหลวงพ่อ
โอ้แห้งคือกันไปเบิดทุกหม่องละติว่าซั่นหลวงพ่อว่าถามข่าวถามข่าวเว้านัวหัวม่วนกันไปแล้ว ก็สมควรแก่เวลาแล้วล่ะ หลวงพ่อก็เลยว่าเอ้าเอามาเคนบัดนี้แม่ออกจัวน้อยหิวข้าวแล้วว่าซั่นหลวงพ่อว่าแท้ๆเจ้าของหิว พวกพ่อออกก็พากันเคนพระเขาแล้วบาดนี้โอ้เอา ตามมีตามเกิดเด้อหลวงพ่อ แนวอยู่แนวกินกะเดย บ้านเฮานี่ละ ว่าซั่น แต่ว่าก็หลายอยู่ดอก แนวอยู่แนวกินมื้อนั้นกะเดย ล้นซบล้นปากอยู่ จนเณรน้อยยิ้มพุ้นละวะ ตั้งแต่วันศีลก็บ่ปานนี้ เณรน้อยว่า พอตะเคนพาข้าวเรียบร้อย บาดนี้ก็เฮ็ดไปแล้วตามขั้นตอนเพิ่นนั่นละ สวดนั่นสวดนี่ไปแล้ว พิธีหลายตัวละหลวงพ่อกะเดย บ่แม่นธรรมดาเด้ สวดนั่นสวดนี่ไปแล้ว หลายบทหลายตอนอยู่ดิ บาดนี้ เทศน์เข้ากันแน่บ่เข้ากันแน่แล้ว สวดแล้วแล้วยังบ่เบิดเท่านั้นเด้ บาดหลวงพ่อยังสิมาเทศนาอยู่ บาดนี้ พี่น้องบ้านเฮาฟังเด้อบาดนี้ มื้อนี้ก็ขึ้น 12 ค่ำ ใกล้สิฮอดวันพระเฮาแล้วละ อยู่นี่มันเดือนหยังล่ะฮึ เดือน 10 เดือน 10 ตรงกับวันนั่น วัน หลวงพ่อคิดวันบ่ออก เลยงวกไปเบิ่งเณรน้อย เณรน้อยซี้บอก เออ วันฝา วันฝา พะนะหลวงพ่อว่า พวกแม่ออกอดหัวบ่ได้ละบัด
วันเสาร์
เออ วันเสาร์ โอ้ย
เฮ้ย หลวงพ่อเนี่ย
หึ เสาร์กับฝามันก็อยู่ใกล้ๆ กันล่ะ เอ้า วันหยังก็ซ่างมันเถาะ ฟังธรรมบัดนี้ ว่าแล้วหลวงพ่อก็เว้าแสดงธรรมให้พี่น้อง ให้พ่อออกแม่ออกฟังไปแล้วบาดนี้ เว้าเรื่องบุญเรื่องบาปแน่ เรื่องนั่นเรื่องนี่แน่ไปซั้นแล้วบาดนี้ คันได้เว้าแล้วก็ลงบ่เป็นเด้หลวงพ่อ เว้าไปเรื่อยๆ นั่งโดนหลายจนขาจังพุ้นแหละหลวงพ่อบาดนี้ เอ้า พอละแม่ออก ส่ำนี้ละ ว่าซั่น เอาส่ำนี้ละ ไปวัดจั่งไปฟังใหม่ ว่าซั่น พอแต่หลวงพ่อสิสันข้าวแล้วบาดนี้ งัดขาขึ้นบาดนี้ ขามันจังเนาะ ดีดใส่ว่าเขาเป้งเล้ง
เอ้า เป็นหยังบาดนี้
หลวงพ่อจักสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ แม่ออกตกใจจนว่าสั่นงักๆ ตั้งท่าได้กะ มีส่ำนี้บ่แนวกิน
โอ้ย ก็มีส่ำนั่นแหล้วหลวงพ่อ คันบ่พออยู่พอกินก็ให้เด็กน้อยเขาฆ่าไก่ให้ใหม่ดอก ข้าน้อย
ว่าซั่น พวกพ่อออกก็บ่มีไผปากจักคน หลวงพ่อก็จักสิเฮ็ดจั่งใด เหลียวเบิ่งพาข้าวแล้วก็ บ่ต้องฆ่าต้องเคือดอก มันสิกลายเพลมาตัวนี้ ว่าซั่น มีส่ำนี้ก็สันส่ำนี้ละ ท่านหลวงพ่อว่า แก้เขินว่า เณรน้อยเหลียวเบิ่งหน้า
เพิ่นมีศรัทธาส่ำนี้ก็สันส่ำนี้ล่ะหลวงพ่อ
หึ เซาแน่ แนวมึงจักหยังนั่นน่ะ สันเพลแล้วฟ้าวเมือวัดซะแล้วหลวงพ่อบาดนี้
หลวงพ่อ คือจั่งใดคือไปเตะพาข้าวแม่ออก
ว่าซั่น ขาข่อยจัง มันดีดเอง ข่อยบ่ได้เตะเด้อยู่นี่ ว่าซั่น
บุ้ย หัวใสขนาด
อย่าบอกให้คนฟังเด้อน้อย